มากินข้าวครับพี่น้อง ผัดกบครับกับก้อยปลาแดก อยู่ถึงหน้าครับ
โอ้ยแต่ตัวนี้น้อยขึ้นน้ำขี้ไถแต่เนี่ยมือนั้นมันขึ้นน้ำ จับเอา
กบเหลืองมันยังมันพอ
ตัวเดียวที่มันตัวขี้เขียว มันนี่ธรรมชาติ คุณปลาพอขังไว้ตายซ้ำตัวนึง
ตายยัง
มันกินกันแล้วข้าวยัง ครับโขนกลมหมดแล้ว นี่
ไปเห็น ในเขียวกับน้าสมคือเก่า สามคน
โอ้ยสิพักเขาว่าสิยกภาพให้ไปซ่อมเนาะเขาได้ส่วนไปนำ เขาอยากให้ไปนำซะเด้อเดี๋ยวนี้ มันบ่ยอมไปสองคนมันน่ะ
เจอหยังของ
แม่มึงบ่เนี่ย ไปอันนี้นะ
ทำเครื่อง
หมดแล้วว่าสิตำเองดอกเดี๋ยว เอาปลาไปให้แม่มันใส่ตู้ก่อนแต่มันเหม็น ตัวน้อยมากินตัวใหญ่ท้องไข่เป่งก็ดึงออกมันเลยตาย
เจ้าเอาหยังมัน แต่มันจังได
พ่อก็ใส่ขี้เดียน
เบ็ดนะ
เออใส่เบ็ดเนาะ แล้วมันว่าสิใส่หมดแล้วใส่หาได้ตีน เอาไปให้แมวเมียใส่ตู้เย็น ว่าแต่เขียงนี่มันเคยเฮ็ดได้บ่
เอาเขียงนั่นมันเป็นหยัง
มีดโง่ดิ สับได้บ่
มันมีมีดอันนี้ธรรมดาป่ะไม่ได้มีดคอป่ะ ที่เหี่ยวนี่
นี่ละใส่หลายมันจะหอมสมุนไพร
ใช่เบิดนี่ล่ะ
ให้เบิดแล้ว เขาเสียดาย
ที่เด็ด
โอ้โหบ่ได้กินเลยวะ
ครับมาตีบ้านตีเขานะครับอยู่เถียงนา สิผัดกบกิน
ลำบากเนาะ
โอ้มันแหลกแล้วพ่อละ
ไม่ได้เฮ็ดเนาะเฮ็ดถามนี่นั่นแหละ
นี่ก็ตอนนี้ยังสิละ
แบบบ้านๆครับ เครื่องปรุงก็สิบ่ครบปานใดอยู่ทงอยู่ทา มันได้บรรยากาศ น้ำปลาแดกนัวๆ เครื่อง ขิงตะไคร้ ผักพริกก็ปลูกเองอ่ะเก็บอยู่นี่ละ เก็บทุกอย่างทุกแนวอยู่เถียงนานี่แหละครับ เห็นแนวอยากแนวกินก่อน เลือกก็ปลูกไว้ ตีเอานะครับเห็ดลาหมูก็สิแล้วลาหมูนี่แหละ ขอไฟละ
ตอนนี้ก็สิหน้าที่ผู้เฝ้าหมอได้บัดสิฝน เขียวเรื่อยได้บัด ทำความสะอาดฟังสาง บ่แม่นว่าซ้ำนี่ได้สิตั้งเครื่องอีกพร้อม
สูบใส่
สูบหดหุ้งนี่ก็พุ่น
เป็น
ทั่วพุ่นเงาๆพุ่น
บักฮุ้งหยังกันพอนี่
ฮะ
บักฮุ้งหยังนี่
เขาแล่น
เอาสูตรไว้ครับอยุทงยุทธานี่แหละ กระทะมันกระสอดมัน ผัดใส่หม้อเอาครับ เหยียบง่าย น้ำมันกับน้ำมันหมูของแท้เลยบ่แม่นน้ำมันพืชนะ
แม่งบอกกูเอาขวดเต็มตัวมากูว่าเอามาซื่อ
เตาภาคสนามครับมื้ออื่นสิ ล่องเรือ ไปไล่มองอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ
ๆผู้นี้เขียว
จำแน่กันเลยครับ
นี่นะผู้นี้เขียวเลยทั้งสี่แล้ว
ต้ม มันก็แห้ง
นี่เขาแล้วพากันไปให้เขาซะก่อนพอจะเอายาไปฉีดหมดให้มันตายมันตายภายใน3 นาทีอยู่ดอก จังปูผาไม่ตีตัวนั้นเดี๋ยวพอ ผลนั้น เขียนตันหยาตัดฟังต่าง
มาเด้อบัด ฉีกเอาลง โอ้ยใบงามกว่านี้ก็บ่มีบ่ซั่นดอกพวกนี้
บ่มี
โอ้ยขี้ร้ายเด้อ
โอ้ย
อีหยังน้อยป้อมๆ พริกเล่มโบเพิ่นว่า ลองเบิ่ง จักแม่นพันธุ์หยังเอามาปลูกเบิดเอาโลด หน่วยป้อมก็จังหน่วยอั่น แม่นหยังล่ะฮึ นี่ไอ้บักหน่วยบักหว่านี่ตะกบ เอานี่ตะลูกโดดเลยนะ ครับลองความเผ็ดครับบักพริกนี่ สูตรบ่มีหยังสู้ละ เอาซินี่
เอาชีลงหมอลงกันเลยตัว
จักแล้ว บักอันแหม
มาแล้ว
สลดไหม นี่เป็นตะเข้ม ปลา
ไปกับพ่อแห้ง
ชิมมึงก่อน โอ้ยมันสุกไปเหรอที่มาชิม
สุกแล้ว
อีกปลาแดกป่ะนี่
ชูรส ก้อยวะ เป็นตะเข้มแต่ว่า ชิมเบิ่ง เอาอีกวะใส่ยังอีกวะ เมื่อสุกเหรอปรุงเล่นพอ ปรุงเล่นสุกเลยนี่
สุกแล้วบ่
เอาชิมเบิ่งเนี่ย ซ้ำนี่ล่ะข่อยว่า
โอ้เสียบตู้ก็สิเสียบกันกับหมู่ตัว
เซฟเด่น คันเมื่อวาน
จับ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 
ซ้ำนี่ล่ะเอาพุดเอาผักไปใส่
ว่า
กะเพรา เก็บเอาอยู่นี่เบิดเลยนะอยู่สวนครับปลูกทุกอย่างทุกแนวโลด กบกะเลี้ยงก็มีอันนี้บ่แม่น ได้กบธรรมชาติมานำ ออกจากแพก็มีกบธรรมชาติมื้อนั้นสูบน้ำใส่ โตนออกจากไง นะฮะ
อะไรว่างั้น
หน้าตาก็สิบ่คือ อยู่บ้านเพราะปานใดนะผัดกบแบบทงๆครับลูกทุ่ง นี่นะเอามาปรุง มันสิเข้มกว่านี้ <laughs>